ดาวสอง
Team Wipeout.
ดาวสาม อุ้ยดูรัด สี่ โอ้โหบอทมันลาด
Killing spree.
บอทมันลัดหมดเลยครับทุกคนไม่ทันได้ยิง ไม่ใช่ไม่ทันได้ยิงไม่ทันได้ซ้ำบอทบอทลัดหมด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่เลิฟบางแสนสวัสดีพี่เติ้ล เพิ่งมาโรงเรียนสวัสดีครับเพิ่งมาโรงเรียนฮะเพิ่งมาโรงเรียนหรือเพิ่งกลับจากโรงเรียน
Killing spree.
เพิ่งมาโรงเรียนหรือเพิ่งกลับจากโรงเรียน
หนูชื่อ
บางแสนไง พี่ชื่อบางแสนไง
ขอของหน่อย
หนมปัง
Killing spree.
อ๋อขนมปังเหรอนึกว่าพี่บางแสน
ไปตรงนั้น
นั่นคนหรือเปล่า อุ้ย อุ้ยมันวิ่งไปไหนอ่ะวิ่งเร็วมากเลย
กำลังยึดคลังแสง
วิ่งไปไหนแล้วอ่ะ
พี่จำหนูไม่ได้หรอ
จำได้พี่ไปบางแสนไง สวัสดีพี่ครีมครับ
Killing spree.
กระสุนจะหมดอ่ะเหลือหกสิบ
มั่วอีกแล้ว
มั่วอีกแล้วไม่มั่วพี่บางแสนจำได้ทำไมจำไม่ได้พี่บางแสน เหลือสิบห้าตัวครับ
เปลี่ยนช่องใหม่
เปลี่ยนช่องใหม่ใครเปลี่ยนช่องอ่ะพี่ ผมไม่ได้เปลี่ยนนะผมอยู่ช่องนี้นะ นี่คืออะไร
หมายถึง
หมายถึงอะไรพี่
หนู
อ๋อ
ขอของหน่อย
ขอของเลย ทำไมเพิ่งกลับอ่ะพี่ทำไมเพิ่งกลับอ่ะกลับช้าเหรอวันนี้ กลับช้าเหรอ ไหนหายไปไหนหมดเนี่ยหาไม่เจอเลย สวัสดีพี่ตังเมสวัสดีครับเฮ้ยเบอร์สี่โดนอ่ะ เบอร์สี่โดนละ
พี่จำหนูไม่ได้จริงดิ
จำได้พี่บางแสนไง ทำไมจำไม่ได้ ทำไมจะจำไม่ได้อ่ะ เอ๊ะมันหายไปไหนหมดอ่ะ
โอ้ยเอยหนูชื่อหนมปังไงงง
เฮ้ยขนมปังไงงง อะไรขนมปังไงงงคืออะไรอ่ะ
Team Wipeout.
แตก เฮ้ยมีมีคนยิงกันครับผมทางนี้สองตัว ทางนี้มีคนยิงกันสองตัวครับ อยู่ไหน อยู่ด้านล่างเขาเหรอ ซ้าย
หนูชื่อหนมปัง
พี่ชื่อขนมปังเหรอ ขวา หมดครับผมตรงนี้สองตัวหมดแล้ว
Killing spree.
พี่ขนมปังเหรอ
Team Wipeout.
เปิดตี้พี่ขนมปังเล่นไหม
หนูเปลี่ยนช่องใหม่
อ๋อพี่ขนมปังจะเล่นไหมอ่ะปิดช่องใหม่จะเล่นไหม อีกสักหนึ่งเกมก็ได้เล่นไหม ถ้าไม่เล่นผมจะไปแล้ว
I don't plan on dying anytime soon.
แล้วแต่
เล่นไหมอ่ะเร็วๆ
พี่ตึงไปห้าสิบห้า
ที่ตรงไปห้าสิบห้า มามา อีกเกมนึงก็ได้มา
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มามา
สาธุ
เกมสุดท้ายแล้วมามีใครเล่นอีกไหมครับผมเกมสุดท้ายครับผมมีใครเล่นไหม มีใครจะเล่นไหม
พี่จำหนูได้ยัง
จำได้แล้วพี่จำได้แล้ว พี่เรือบางแสนไงทำไมผมจะจำไม่ได้ โอ้โหร้อยอันเลยเหรอชุดนี้ ร้อยอันจะเก็บไงวะร้อยอัน
เหรอ
เดี๋ยวรอรอคนสักหนึ่งนาที
จะมีคนเล่นไหมเนี่ย
เล่นด้วยมาดิพี่มามามามีคนบอกเล่นด้วยแล้วเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์แปดเดี๋ยวผมไปเอาน้ำแป๊บนะรอคนก่อนนะ ไปเอาน้ำไปกินน้ำแป๊บเดียวรอก่อนนะอย่าเพิ่งออกเลย
เฮ้ยไอ้ก้าวเล่น เปียะ ไอ้เก้าเล่น จะไม่ได้เล่นกับไอ้เก้า เปียะไม่กับไอ้เก้าอยู่ คือใคร ไม่ใช่ อืม ไม่ใช่ไอ้เก้า ฮะไม่ใช่ไอ้เก้า เดี๋ยวค่อยชวนไอ้เก้าไป
มาแล้วครับผม ไป ไม่มีใครมาเลยเหรอ ไปพี่
มีแล้วแต่เขาออก
อ๋อเขาออกไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไร เราไปเล่นเราไปสามคนก็ได้
Oh no, not this place again.
อืม
ถึงเวลาลุยแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
หยุดไหนพี่ หยุดเลยนะ
What a view! I wish I could freeze time!
เดินหาที่ดี เย่ มีอีกสี่
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
มีนี้ด้วยเหรอ
ไปพี่
ได้ปืนแล้ว
ลืมกัน
ไม่มีกล่องเหรอ ไม่มีปืนอ่ะ
อืม
ไม่มีปืนไม่มีปืนไม่หรอไม่มีปืน ผมเจอปืนแล้ว โอ้ยพี่ผมโดนยิง ดาวดาวดาว มันไปเอาปืนมาจากไหนวะ ผมหาปืนตั้งนานไม่ได้นะ มันยิงใครอะพี่มันยิงใครอยู่อะ
ร้านมึง
หัวแตกหัวแตกพี่มันหัวแตก
Double kill. Triple kill.
เป็นคิวแล้วผมอะ เฮ้ยผมเจอผมเจอผมเจออีกตัวนึงครับ ผมไม่แตก หัวแตกหัวแตก ผมเจอตู้ชุบเป็นตู้ชุบอีกตัวนึงพี่
Quadra kill. Dominating.
มาตู้ชุบตัวนึง
หรือว่ามึงทำยังจัง
มันอยู่ในตู้ชุบป่ะพี่
ฮะในตู้คิด
ใช่ใช่ในตู้ชุบเนี่ย
ขอของหน่อย
วิ่งไปไหนวะ เราพี่เรา
Unstoppable.
พี่มีตัวนึง
อืม
มีตัวนึงมีตัวนึง แตกพี่แตก
เฮ้ยเด็กเฮ้ยไอ้ตอนนี้อ้าว
Rampage.
อะไรพี่
ไม่ชวน
อะไรพี่เกิดอะไร
เพื่อนเพื่อน
เกิดอะไรขึ้นพี่เกิดอะไรขึ้น
โอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเล่น
ฮะ
เพื่อนรักเล่น
เพื่อนนักวิ่งอะไรคือเพื่อนนักวิ่ง
อุ้ยเพื่อนเพื่อนที่เล่นนักบอลอ่ะ
อ๋อเพื่อนที่นั่นเพื่อนเป็นนักบอลอ๋อ
แบบ เล่นทีม
หัวแตกหัวแตกพี่
แต่แพ้
อ๋อแพ้ไปแล้วเหรอ
Killing spree.
ทำไมเพื่อนพี่กากจังอะ
เอ้า พี่ก็ด่าหนูนะ
ผมยอมผมยอมผมแกล้งเล่นนะ
หนูก็อยู่ทีมนั้นกับเพื่อน
เอาไงดีพี่มันหายไปไหนหมดเลยหาไม่เจอแล้วเนี่ยเอาไงดีพี่มันหายไปไหนหมด
ไม่รู้
โอ้ผมโดนแล้วพี่ผมโดนแล้วผมโดนแล้วดาวดาวดาวพี่เอา
ไปรับตู้
Killing spree.
ไปรับตู้โอ้โห
แตกพี่แตกตรงนี้แตก
Killing spree.
ไม่มีแล้วครับผมตรงนี้หมดครับผมตรงนี้หมดแล้วครับ
เปลี่ยนช่องใหม่ดีกว่าเดิมดีกว่าอันเก่า
อะไรดีกว่านี้ก่อนพี่
กว่าจะรู้ได้เลิฟดูเสียงโอ๊ย
ขอของหน่อย
ดาวพี่ดาวดาว
Killing spree.
โอ้ยไอ้แบบฟังเฮ้ยมีคนชู้
ไปตรงนั้น
หาใครชุบพี่
เพิ่งกลับมาจากเรียนโอ้
มีตำรวจตรงนั้นน่ะ
กลับมาจากเรียนโอ้พี่มีสาวกลับจากโรงเรียนเลยเหรอ
คิดว่าในนี้มันมีคนแน่นอน
ทำไมกลับช้าจังทำไมกลับช้าจังสวัสดีพี่พิงค์ครับผม
ขอโทษนะคะ เกลียดวิชาตอนเย็น
เกลียดวิชาตอนเย็นก็เลยกลับช้าเหรอ ทำไมอ่ะเกลียดต้องกลับเร็วไม่ใช่เหรอทำไมเกลียดเกลียดแล้วกลับช้า เกลียดแล้วต้องกลับไวๆไม่ใช่เหรอต้องรีบบอกถ้าเกลียดก็ต้องรีบทำให้เสร็จไวๆแล้วก็กลับเร็วๆอันนี้เกลียดก็เลยไม่ทำเหรอก็เลยไม่ทำก็เลยนั่งแช่เหรอ อย่างนี้เหรอ ใช่ปะ
วิชาตอนเย็นเรียนสองวิชานานมาก
อ๋อเรียนสองวิชามาก
หนึ่งชั่วโมง
ทำไมวันนี้วันนี้แปลกทำไมมีแต่คนเลิกเรียนประมาณห้าโมงหกโมงเนาะ ปกติเลิกเรียนสี่โมงไม่ใช่เหรอ
ปกติเลิกเรียนบ่ายสามไม่ใช่เหรอพี่
ใช่บ่ายสามครึ่งสี่โมงวันนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมวันนี้ทุกคนเลิก ห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งทำไมวันนี้เลิกดึกอ่ะ
พี่อย่างนี้วันนี้วันอะไร
วันอะไรอ่ะพี่วันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย
วันอะไรไม่รู้
ทำไมทุกคนแบบว่าเลิก หกโมงทุ่มหนึ่งห้าโมงอย่างเงี้ย
หนูเรียนซ่อมเสริม ห้าสิบห้า
พี่เจ้าหญิงเรียนซ่อมเสริมแล้วพี่เมษาเรียนอะไรอ่ะพี่เมษาก็เรียนซ่อมเสริมเหรอ เหมือนกันเหรอคือวันนี้เป็นวันเรียนซ่อมเสริมกันเหรอ ใช่ปะวันนี้เรียนวันวันเรียนซ่อมเสริมเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
วันนี้มีกิจกรรมอีกแล้วก็ส่งเสริม
อ๋อ
ส่อมเสริมมีทุกวีน
ส่งเสริมมีทุกวีน มีทุกวีนหรือมีทุกวัน
เจอคนแน่นอน
ทุกวันดอกจัน
ทุกวันดอกจันใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่เป็นไรนะ เกือบไปไหนหมดห้าคน อืม
เหลืออีกสี่ตัวพี่อยู่ไหนสี่ตัวสุดท้ายอ่ะ
เยได้หยุดสี่วัน
ไม่ไปของ
นะอยู่สี่วันเลยเหรอ ดีใจด้วยพี่
อุ้ย อยู่จังเลย
ดีใจด้วยอยู่ตั้งสี่วัน สบายเลยอยู่สี่วัน
พรุ่งนี้ก็หยุดอีกสี่วันเลย
ว้าวสุดยอด
ใช่ ได้หยุดสี่วัน
สบายเลยดี บายเลยอยู่ว่านสี่วัน <sighs> ผมหยุดด้วยได้ปะพรุ่งนี้ผมผมหยุดด้วยได้ไหม พรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่มยาให้มีปืนยา
เดี๋ยวเพิ่มยาให้มีปืนยา ไม่มีใครเลื่อนรถเลยพี่พี่จะเพิ่มยาให้ใครอ่ะ อันนี้ไม่ได้เรียนวัดโรงเรียน ไฮโซโยเรียนไฮโซเหรอ ใครขอมาอีกแล้ว พี่เรือ ผมจะลง stream แล้วพี่เรือ พี่เรือเพิ่งขอมาเหรอพี่เรือ
พี่ก็ติดตามหนูกลับด้วยนะ
ชื่ออะไรพี่
อืม ก็บอกว่าเลยบางแสน
อ๋ออนุพี่ไม่เล่นแล้วเหรอ ฮะ อีกอันหนึ่งพี่ไม่เล่นแล้วเหรอ
นี่นี่ข้างบนข้างบน
เพื่อนมันอยู่ไหนอะเพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหนพี่
คนระบอก
ไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทเพื่อนมันอยู่ไหน
คนระบอก
เพื่อนมันอยู่ในน้ำไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทนะน่ะ
ตัว
ไม่ใช่บอทไม่ใช่บอท
เฮ้ยไม่ใช่
แตกแตกไม่ใช่บอทบอกแล้วอยู่ในน้ำไม่ใช่บอท
นี่แล้วนี่
รอดจากการเรียนแล้ว
รับนอนเลย
รอดจากการเรียนแล้วสวัสดีครับพี่แมงกะปิสวัสดีครับ
เก่ง